สวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ ผมแพงเสนานามจะมา คนเก็บเหรียญนะครับ จะมาขอรีวิวเหรียญสิบบาทขององค์รัชกาลที่เก้าพระภูมิพลอดุลยเดชของเรานี่แหละครับท่าน สองเหรียญนี้เป็นเหรียญที่สวยงามทั้งคู่เลยนะครับ ยังไม่ทำการยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดอะไรเลยครับ ดูสิครับยังดำปีอยู่เลย ในนิกเกิลยังเป็นสีเหลืองสีดำเพื่อไปหมดเลยนะครับแล้วก็ว่าสีทองจะเป็นสีดำมากกว่า สีทองเสียแล้วล่ะครับเนี่ย สี เพราะว่าเหรียญยังไม่ได้ทำการล้างมันก็จะอยู่สภาพนี้แหละครับจะ มันยังไม่ใสวิงอะไรหรอกถ้าทำการล้างเมื่อไหร่จะมาให้ดูอีกรอบหนึ่งครับว่ามันสวยขนาดไหน ยังไม่ทำการล้างนะครับดูสิครับ ผ่านการใช้มายับเยินเหมือนกันครับเนี่ยเพราะว่า ดู ทั้งขอบเหรียญ ทั้งมุมทองเหลืองกับนิกเกิลที่ ติดกันเนี่ยมันเป็นบุบบุบบี้บี้อยู่เยอะเลยนะครับเนี่ยมันไม่ธรรมดาแล้ว เพราะว่า เหรียญสองเหรียญนี้ผ่านการใช้งานมาเยอะพอสมควรครับ ดูสิครับ ทั้งสองเหรียญนี้ แต่ว่าเป็นเหรียญที่สวยงามจริงๆสำหรับผมว่าแต่พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านถ้ามีอยู่โปรดสังเกตดูนะครับว่า มันมีที่ผิดแปลกแตกต่างตรงไหนกันไหม แต่ละเหรียญนะครับพศเดียวกันนั่นแหละแต่บางอย่าง อันนึง จะไม่เหมือนกันครับมันเป็นบางอย่างบางที่ที่จะไม่เหมือนกันครับ ยกตัวอย่างง่ายๆเลย อย่างเหรียญพศสองพันห้าร้อย สี่สิบเก้าที่ว่ามีรูปมีเรือนั่นแหละครับ ที่ว่ามีเรือนั่นแหละครับนั่นก็เป็นลักษณะนั้นแหละครับมันเอาแน่นอนอะไรไม่ได้แต่ละเหรียญ แต่ว่าถ้ามีเหรียญที่มีเรือนะครับราคาถึงพันห้าเดียวนะครับเพราะว่า นักสะสมก็ต้องการครับมัน ตอนนี้หายากมากเลยไอ้พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าที่มีเรือนะครับ ไม่ใช่ว่าจะไปหาปุ๊บปั๊บได้นะครับต้องเสียเงินพันกว่า บาทเลยทีเดียวกว่าจะได้มา เมื่อก่อนเนี่ยใช่ครับผมเจอเหรียญแปลกเยอะมากเลยเมื่อ ตั้งแต่ผมยังไม่ได้เข้าวงการที่จะเก็บเหรียญเยอะมาก แล้วทีนี้ พอผมจะเก็บจริงๆกลับหาไม่เจอครับตอนนั้นเอา ได้อะไรก็ไปซื้อ ของหมดไปจับจ่ายหมด ก็เลยไม่คิดว่าจะเก็บไว้พอมา เจออาจารย์ผม ท่านบอกว่าเก็บไว้มีราคาผมเลยว่าอย่างนี้ผมก็ไม่เชื่อหรอกครับ ท่านเป็นคนบอก ท่านบอกว่า ราคามันมีจริงๆแล้วก็ขายได้จริงๆด้วยผมก็เลยลองเก็บดูผมก็เลย เอาปีที่ผลิตน้อยอันดับที่สองของเหรียญสิบนี่ครับ คือปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดไปขายดู เหรียญแรกที่ผมขาย ได้ครับ ได้ห้าร้อยครับเหรียญที่สองไปขายก็ได้อีก ได้สี่เหรียญมั้งที่ผมเก็บมาเรื่อยๆเรื่อยๆผมมาเพิ่งมาเก็บได้สี่เหรียญ ขายได้หมดเลยครับและเหรียญสุดท้ายที่ไปขายขายน้องคนหนึ่งครับที่อยู่ในเฟซ เกตร้อยครับแต่บูบูบี้บี้เยอะมากเลยแกยังเอาเลยครับเพราะว่าราคา มันขายได้จริงๆเพราะผลิตน้อยมากครับสำหรับเหรียญสิบบาท มัน แต่ถ้าคิดจะฝันหาเหรียญสิบบาทพศสองพันห้าร้อยสามสิบสามอันดับที่หนึ่งนั้น ได้แต่ฝันครับชาตินี้คงไม่เจอแน่ๆสำหรับผมครับ ดูที่ครับฝั่งนี้ เหรียญแรกคือพศอะไรครับเนี่ย โอ้พศ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสองครับเป็นเหรียญที่สวยงามครับเหรียญนี้นี่ครับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสอง แล้วเหรียญที่สองล่ะครับเหรียญอันนี้ ปีไหนเอ่ย ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกครับท่านนี่ครับสองเหรียญนี้ ไม่ได้ติดอันดับอยู่ในอันดับที่หายากในสิบอันดับนะครับแต่ว่า สวยงามราคามีแน่นอนครับเนี่ยสองเหรียญนี้เพราะว่าเป็นพระเศียรเด็กทั้งคู่เลย ถึงจะต่างพศกันตั้งเยอะเป็นสิบปีสิบกว่าปีเลยนะครับเนี่ย แต่ว่า ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสองยังสภาพดีอยู่ครับไม่บุบไม่บี้อะไรเท่าไหร่ ยังใช้ได้ยังสวยงามอยู่นะครับเนี่ย ดูสิครับ แล้วก็พศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกเหรียญนี้ก็สภาพดีอยู่เหมือนกันนะครับไม่มีอะไรนั่นเลย ดูกรอบเฟืองครับปีสองพัน ปีพศสองพันห้าร้อย สี่สิบหก เหรียญนี้กรอบเฟืองยังใสเจ๋วอยู่นะครับเนี่ยยังสวยงามอยู่ไม่เบาครับดูสิครับ แล้วส่วนปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสองนี่ครับขอบเฟืองก็ดีอยู่เหมือนกันนะครับดูสิครับ ทั้งสองเหรียญนี้ราคา มีแน่นอนครับ ไม่ธรรมดาแน่นอนครับดูสิครับขอบเฟืองยังใสเจ๋วอยู่เลยเนี่ยเห็นไหม นี่ครับ แต่ว่ายังบุบบุบบี้บี้อยู่นิดนึงนะครับเพราะว่าผ่านการใช้มาเยอะเหมือนกันครับทั้งสองเหรียญเลยนะครับเนี่ย การผ่านการใช้มาเยอะทุกอย่างมันก็ต้องเป็นอย่างนี้เลยครับไม่ว่าอะไรแล้วแต่ละครับทั้งสองเหรียญเลยนะครับ แต่ว่า มีอยู่ครั้งหนึ่งครับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสองราคาพุ่งขึ้นสูงเป็นพันเลยนะครับแต่ตอนนี้ลดลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยเพราะว่า นักสะสมส่วนมากจะได้เยอะกันแล้วครับราคามันคือมันหาได้ง่ายอยู่แต่เมื่อก่อนนี้ แต่ตอนที่แรกมันราคามันเยอะก็เพราะว่า มันหาไม่ค่อยได้ครับแต่พอตั้งใจหากันจริงๆมันก็ได้เยอะขึ้นมาเยอะขึ้นมาครับทุกอย่างมันก็เลยราคาถูกลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเลยครับตอนนี้ มันจะเหลืออยู่ประมาณสักสองถึงสามร้อยครับถ้าเป็น ยู เอ็น ซี ก็ห้าร้อยตามปกตินั่นแหละครับ ราคาของเขาแต่ถ้าผ่านการใช้แล้วดูแล้วแต่ในสภาพครับที่นักสะสมทั้งหลายเขาจะตีประเมินราคาให้สภาพของเหรียญนะครับ ว่าสภาพดีก็โอเคราคาดีหน่อยแต่สภาพไม่ดี มันก็ราคาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เราต้องค่อยๆหาไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างนี้แหละครับสะสมไว้นานๆเอาไปทำการล้าง แล้วก็เก็บใส่ตลับอย่างมิดชิดนั่นแหละครับอยู่ได้อีกเป็นสิบปียี่สิบปีสามสิบปีเลยครับอยู่ได้อีกนานแล้วก็สวยวิ้งอยู่อย่างนั้นแหละครับมันน่าสะสมมากนะครับ